ตีตรงจุดกับเรื่องของชุดตรวจ ATK ที่มีการปลดล็อกให้สามารถขายกันตามร้านทั่วไปได้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นร้านขายยารวมถึงสามารถขายแบบออนไลน์ได้ซึ่งแน่นอนค่ะว่าทำให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะคะในขณะที่ทางองค์การเภสัชกรรมก็เตรียมที่จะขายให้กับประชาชนในราคาถูกค่ะชุดละประมาณ40 บาทนะคะเรื่องดีที่สามารถเข้าถึงง่ายเป็นเรื่องที่เห็นกันได้อย่างชัดเจนนะคะแต่ว่าก็มีข้อกังวลนะคะในเรื่องของประสิทธิภาพในการตรวจค่ะเนื่องจากว่าถ้าเกิดประชาชนซื้อชุดตรวจไปใช้โดยที่ไม่มีเภสัชกรคอยแนะนำอาจจะตรวจแล้วเนี่ยไม่ถูกวิธีเกิดผลลวงและส่งผลกระทบต่อการควบคุมโรคได้ค่ะ รองศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงจิราพรลิ้มปานานนท์นายกสภาเภสัชกรรมยืนยันว่าไม่เห็นด้วยกับการที่กระทรวงสาธารณสุขเปิดทางให้สามารถซื้อขายชุดตรวจ ATK ผ่านร้านค้าทั่วไปและช่องทางออนไลน์ค่ะเพราะว่า ATK เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ชนิดหนึ่งที่มีลักษณะการใช้งานเฉพาะซึ่งเชื่อว่ามีประชาชนจำนวนมากที่ยังไม่รู้วิธีการใช้งานจึงมีความจำเป็นต้องมีเภสัชกรคอยให้คำแนะนำอย่างถูกต้องมิฉะนั้นก็มีโอกาสที่ผลตรวจออกมาเนี่ยจะเป็นผลลัพธ์ลวงนะคะซึ่งจะทำให้ประชาชนที่ติดเชื้อโควิด -19 เมื่อตรวจออกมาพบว่าตัวเองไม่ติดเชื้อก็เข้าใจไปว่าไม่ได้ติดเชื้อจริงๆและละเลยการดูแลตัวเองจนเกิดความเสี่ยงต่อคนรอบข้างได้ขณะเดียวกันค่ะก็ต้องมีการเก็บรักษาหรือนำไปทำลายทิ้งอย่างถูกวิธีด้วยซึ่งร้านค้าทั่วไปที่ไม่มีเภสัชกรประจำอาจจะไม่สามารถประชาสัมพันธ์ได้อย่างถูกต้องค่ะ
ยอมให้มีการขายชุดตรวจ ATK แม้กระทั่งในร้านชำหรือว่าทั่วไปนั้นเนี่ยจะไม่เห็นด้วยเลย เพราะว่าบางครั้งนั้นเนี่ยผู้ใช้เองอาจจะใช้ไม่ถูกต้องแล้วก็ทำให้เกิดผลที่มันเป็น ลบลวง ก็นึกว่าตัวเองปลอดภัยก็เที่ยวไปแพร่เชื้อก็จะเป็นปัญหาต่อสังคมได้เช่นกัน การที่เราจะไปซื้อยาก็ตามหรือว่าไป ซื้อชุดตรวจ ATK ก็ตามนั้นเนี่ยควรที่จะไปซื้อในร้านขายยาที่มีเภสัชกรประจำ
ตรงนี้ก็สอดคล้องกับความกังวลของศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมหานพานิชนายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนนะคะที่กังวลว่าหากมีการตรวจไม่ถูกต้องก็จะส่งผลต่อการควบคุมโรคได้เพราะฉะนั้นก็ต้องเร่งรณรงค์ให้ความรู้กับประชาชนค่ะ
มีองค์ความรู้แล้วก็อธิบายให้กับประชาชนแต่อย่างน้อยก็เป็นส่วนช่วยที่จะทำให้ คนวิตกกังวลเรื่องโควิดมากขึ้นหรือตรวจแล้วถ้าบวกก็จะได้กลายเป็น early detection ก็คือพบได้เร็วขึ้นแล้วมาตรวจซ้ำด้วย PCR ก็จบแล้วครับ
แต่ถ้ามันเกิดผลลวงเพราะมีความผิดพลาดด้านการตรวจนี่มันจะส่งผลอะไรบ้างคะคุณหมอคะ
ถ้าสมมติผลลวงบวก เขาก็ต้องมาตรวจ PCR แต่ผลลวงลบนึกว่าตัวเองไม่เป็นไรน่าจะยุ่งหน่อยมันมีทั้งลวงทั้งบวกและลวงทั้งลบ
ตามแผนขององค์การเภสัชกรรมคนกรุงเทพจะได้ใช้ ATK ราคาถูกชุดละ 40 บาทกันในวันที่ 18 ตุลาคมนี้นะคะ โดยจะมีการจำหน่ายผ่านร้านขายยาขององค์การเภสัชกรรมทั้ง 8 สาขาทั่วกรุงเทพ และในอนาคตก็จะมีการจำหน่ายผ่านระบบออนไลน์ด้วยค่ะ เมื่อประชาชนกำลังจะมีตัวเลือกเพิ่มขึ้น ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อร้านขายยาที่เขาซื้อชุดตรวจ ATK เอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าราคาย่อมสูงกว่าขององค์การเภสัชกรรม แต่จากการสำรวจร้านขายยากังวลไหมว่าลูกค้าจะมีตัวเลือกเพิ่มขึ้น ส่วนใหญ่ยังไม่กังวลไปฟังเสียงกันค่ะ
บอกว่าส่วนใหญ่มีคนเข้ามาถาม แต่ว่าไม่ซื้อนี่เป็นเพราะว่าราคามันสูงหรือยังไง
ไม่ใช่ จะเอาของฟรี
อ๋อเจ้าของฟรี
แบบที่ทางการเขาแจกกัน นะไม่มีหรอกตอนนี้มันส่วนใหญ่เราก็เขาไม่ได้รับไม่ได้ติดต่อมาแล้วก็ ไม่ได้ใช้บริการอย่างนั้นนะ
แล้วตอนนี้มีการปรับลดราคาลงหรือยังคะ
ถ้าเผื่อซื้อเยอะก็ต้องลดลงให้ นะแต่ว่ายังไม่มีเจอรายการเลย
แต่ตอนนี้ก็คือยังเป็นราคาเท่าเดิมอยู่ปกติอยู่
นะ เท่าเดิมอยู่นะ นานๆขายสักชุดหนึ่งก็โอเคขายหมดไปก็อาจจะจบละ
ส่วนอีกปัญหาที่อาจจะตามมาได้นะคะก็คือเรื่องของการทิ้งเป็นขยะติดเชื้อแบบนี้เนี่ยก็ต้องทิ้งกันให้ถูกวิธีด้วยนะคะไม่อย่างนั้นอาจจะมีการแพร่กระจายเชื้อโรคได้วิธีที่แนะนำก็คือว่าให้ใส่ถุงขยะสีแดง2ชั้นมัดปากถุงชั้นในและชั้นนอกด้วยเชือกให้แน่นนะคะแล้วก็ฉีดพ่นบริเวณปากถุงด้วยสารฆ่าเชื้อนะคะแบบนี้เนี่ยเมื่อเราใช้ชุดตรวจ ATK แล้วทิ้งกันอย่างปลอดภัยนะคะก็จะไม่มีการแพร่เชื้อนะคะสำหรับข้อมูลขยะติดเชื้อในกรุงเทพค่ะเมื่อวันที่ 4 ตุลาคมก็พบว่ามีขยะติดเชื้อโควิด -19 37,000 กว่ากิโลกรัมขยะติดเชื้อทั่วไป 53,000 กว่ากิโลกรัมนะคะรวมขยะติดเชื้อของกรุงเทพเนี่ย 90,700 กว่ากิโลกรัมค่ะ